ครับสวัสดีครับมาแล้วครับลูกครัวอีสานนำโชคครับมื้อนี้อีพอเราได้หนูมาครับก็เลยสิจัดผัดกะเพรา เมนูปลาป่าครับผัดปลาไป กึ่งผัดกึ่งอ่อมครับนี่หนู นี่ก็เครื่องเทศ เดี๋ยวสับนูนครับพี่น้อง เปิดแก๊สครับ ลงไปครับน้ำมัน โอ้คือลงหลายแท้ ผัด ผมผัดสูตรเมนูปลา แซ่บๆครับพี่น้องเอาเครื่องแกงที่เขาโขก ลงไปผัดครับเห็นหอมครับ เครื่องแกงสูตรตำเอง แซ่บ หอม ขัวจนว่าได้ถือกินใหม่หอมๆนะครับให้มันออกเหลือง ให้มันมีกลิ่นหอม พริกแกงออกสีเหลืองนะครับ พูด ภาษากลางปนอีสานครับ นี่ ถ้ารู้สึกว่าหอมแล้วครับ แล้วก็จะเอาเนื้อหนูลง เดี๋ยวเนื้อหนูลงนะพี่น้อง รออีกนิดหนึ่ง หอมแล้วครับพี่น้อง เนื้อหนูลงไปครับ คนผัดที่นี่ครับ ผัดไปจนให้เนื้อมันสุกแล้วครับ ต้องให้หยอดน้ำ ให้พริกแกงของเนื้อ อือหือ น้ำล้างโคกลงไป สุดยอดครับทีนี้ครับอือหือ สุดยอดพี่น้องสุดยอดอ่ะ เดี๋ยวรอสุกครับ ทีนี้เราก็เอาเครื่องเทศลงไว้นะครับ หอม ขิงแข้ง มะเขือ ขิงแข้งภาษากลางเขาเรียกกระชายนะฮะ แมนบ่วะ เอาของที่สุกยากลงก่อนนะครับพี่น้อง ทีเด็ดอยู่ลูกโดดครับ เราก็คนครับ ค่อยปรุงรสทีหลังครับ เอาวันนี้เราทำการปรุงครับ ปรุงกับผมยังไรครับ น้ำตาล น้ำตาลจะใส่ไร โอ้ผงชูรสครับ หนึ่งช้อน ครึ่งช้อนผงชูรสนะครับแค่นี้พอ ใส่หลายก็เลี่ยนครับ ก็บ่เป็นว่าใส่หน่อยมันบ่แซ่บใส่หลายมันเลี่ยนเอ้ยมันนั่นแซ่บบ่แม่นครับ ซีอิ๊วขาวลงไปครับ เอาเว้ยผู้เฒ่าท่านได้เปิด ลงไปครับพี่น้อง บ่มีน้ำมันหอยวะ พอเดี๋ยวเข้ม น้ำตาล น้ำตาล ให้มันออกหวานน้อยหนึงนะครับอย่าหวานหลาย ของปลาบนเพิ่นบ่ให้หวานหลายให้หวานผักนะครับพี่น้อง น้ำมันหอยลงไป หมดพอดี โอเค คนเราพี่น้องมัน โอ้ยหอมครับ แต่โทรศัพท์ดมกลิ่นได้คือดีเนาะ เขาบอกว่านี่แหละครับกึ่งผัดกึ่งอ่อม มันจะได้รสชาติผัดรสชาติอ่อม คั่วคั่วพูดผิด ทีเด็ดอยู่ใบกะเพรานะฮะ ใบกะเพราป่านะครับเก็บมาจากทุ่งนาครับ อยู่โพนนา เดี๋ยวรอให้มะเขือสุกดีก่อนนะครับ เราค่อยจะเอาผักลง บักเขือก็ได้สุกแล้วครับ ผักอีตูไทยลงไปครับ กึ่งผัดกึ่งอ่อมกึ่งคั่ว ลงไปครับนี่คันเฮ็ดอยู่ทงไร่ทงนาจังซี่ล่ะครับ ผักผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไว้อยู่คูห้วยไปลักเอาสมัยตะกี้ครับ สังแต่ผู้เพิ่น เดี๋ยวนี้ผู้เฒ่าเพิ่นจากไปหมดแล้วครับซุมที่ปลูกผักให้กิน อยู่คูห้วย ยังอยู่แหน่ก็บ่กี่คน โอ้ยสุดยอดครับพี่น้องนี่ กระทะน้อยโพด หอมหินหิน หอมหินหินตำดัง โอ้ลืมบ่หัวหอมไงลง บ่เป็นหยังสุกคือเอา ว้ามาพี่น้องชิม มาครับ ชิมหอมๆ โอ้ยแซ่บครับ อืมเมื่อเดียดพี่น้อง เอาไปติดตามตอนตัก สุดยอดสุดยอดครับพี่น้องสุดยอด เบิ่งหน้าตาสีสันเลยครับ เอ้ยอยากให้มากินน้ำเด้พี่น้องเลย แซ่บแล้วอันนี้เขาก็ตักให้เฒ่าพ่อครับให้อีพ่อเราได้กินข้าวครับ เขาเจ็บเพิ่นแซ่บ เดี๋ยวเตรียมมื้ออื่นเราได้กินอีกครับ เอา ปึ๊บ เจ้าของก็หัวเอาแล้วครับนี่หัวเอาแล้ว เอาก็แค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกครัวอีสานน้ำโชคด้วยนะครับ เฮ็ดไปก็เพื่อความบันเทิงครับอยากให้พี่น้องอยู่ไกล อยู่ใกล้อยู่ไกลได้เห็นนะฮะพี่น้องแค่นี้แหละสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีลาโพ